เออสวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผม สิบห้า วิวสตูดิโออีกแล้ว ก็ วันนี้ก็จะเป็นการเอาชีวิตรอดของผมในวันที่ ห้าสิบเอ็ด ถึงวันที่ หนึ่งร้อย นะครับ ก็เต็มไปด้วยอุปสรรคมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Nether Fortress อีกแล้วนะครับ แต่ แต่ว่าคลิปนี้เนี่ย เราสามารถเข้าทะลวงนะครับ ไปถึงด้านในของ Nether Fortress ได้นะครับ แล้วก็มาต่อกันในวันที่ ห้าสิบเอ็ด ถึงวันที่ ห้าสิบสอง นะครับ วันนี้นะครับผมนะครับก็ได้มาทำการถางดินนะครับ เพราะว่าผมจะทำฟาร์ม sugar cane ที่โคตรใหญ่เลยนะครับ เพราะว่า เรานะครับต้องการสมุด enchant ด้วยนะทุกคน ก็ขุดไปยาวๆครับสองวัน เพราะว่า เอ่อ ก็คือต่อจากคลิปที่แล้วก็คือเราเนี่ยอยู่ตอนเย็นของวันที่ ห้าสิบเอ็ด แล้วใช่ไหมทุกคน แล้วทีเนี้ยเราก็มาวันที่ ห้าสิบสอง แล้ว ในช่วงสายของวันที่ ห้าสิบสอง นะครับ ผมก็ได้มาวางน้ำนะครับ เพื่อจะวาง sugar cane สักที ซึ่งบอกเลยว่าใช้สูตรในตำนานนะครับสำหรับสูตรนี้ แล้วก็วางไปเรื่อยๆครับ จนสุดขอบนะครับ แต่ว่าเราเนี่ยก็ทำกว้างได้แค่นี้ก่อนนะครับ เพราะว่าทรัพยากรหินของเราเนี่ยยังน้อยอยู่นะทุกคน และก็ได้มาวางเตียงเพิ่มนะครับ ผมให้กับวิลเลจเจอร์ และผมนะครับก็ได้มาวางอ้อย ซึ่งบอกเลยว่าไม่อ้อยแค่แค่นี้นะครับ เพราะว่าจากที่ฟาร์มเก่านะมันโตขึ้นช้ามากๆเลย แล้วผมนะครับก็จะไปนอนด้วยนะครับ เพราะว่ามันจบวันที่ ห้าสิบสอง แล้ว ไปต่อกันครับ และในวันที่ ห้าสิบสาม นะครับ ผมก็ได้มาทำทางเดิน นะครับ เพื่อจะเชื่อมต่อนะครับกับ ฟาร์ม sugar cane เพื่อความสวยงามของอาณาจักรของเราด้วยนะครับทุกคน ก็ขอตัดมาในวันที่ ห้าสิบสี่ เลยละกัน เพราะว่าวันที่ ห้าสิบสาม ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับ และผมนะครับก็ได้ลืมมาจากคลิปที่แล้วนะครับ ซึ่งม้าตัวนี้นะครับ มันก็เป็นม้าที่กระโดดสูง แต่ว่าวิ่งช้านิดนึงแต่ไม่เป็นไรหรอก ซึ่งผมนะครับก็จะตั้งชื่อให้มันนะครับผม ซึ่ง อย่างแรกเลยเราต้องเอา name tag นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวจะเป็นไงไปดูกันต่อได้ครับ และผมนะครับก็มาทำคอก ซึ่งผมเนี่ยได้รู้แล้วครับว่าผมเนี่ยจะตั้งชื่อม้าว่าอะไร ซึ่งผมเนี่ยจะตั้งชื่อว่านโมเลยครับ มันคือชื่อของเพื่อนผมนะครับ ซึ่งผมเนี่ยก็จะทำคอกให้นโมอยู่ละกันนะครับผม และเราก็ได้ตั้งชื่อให้กับม้าตัวนี้นะครับว่านะโม ในวันที่ ห้าสิบห้าถึงห้าสิบหก นะครับ วันที่ ห้าสิบห้า ก่อนเลยละกัน วันนี้นะผมจะมาจับหมาแล้วว่ามันน่ะไม่สามารถจับได้ไม่รู้ทำไมผมก็ฆ่าทิ้งซะเลยนะครับผม ส่วนวันที่ ห้าสิบหก เนี่ยผมก็นั่งเล่นคอมนะครับในชีวิตจริง เพราะว่าผมรู้สึกเริ่มเหนื่อยๆนะครับ เพราะว่า มันเยอะด้วยแหละครับ ในวันที่ ห้าสิบเจ็ด ที่ในที่สุดนะครับ ผมก็ได้ทำคอกม้าให้นโมอยู่สำเร็จเหลือแค่หลังคา ผมเนี่ยก็คิดว่าเหลือหลังคาไว้ก่อนเพราะว่าผมจะไปหา Netherite นะครับ แล้วก็ในวันที่ห้าสิบแปดถึงวันที่หกสิบเอ็ดเลยนะครับผม ตอนวันที่ห้าสิบเก้าเนี่ยผมก็ได้มาสร้างนะครับทางด้านของหลังคา เพื่อจะให้น้ำโมเนี่ยมันหลบฝนได้ นะครับ ส่วนวันที่หกสิบถึงหกสิบเอ็ดนะครับผมเนี่ยลงเหมืองโคตรยาวนะครับ เพราะว่าก่อนที่ผมจะไปหา netherite เนี่ย ผมอยากหาเพชรให้มันเยอะก่อน เพราะว่าผมจะได้ทำชุดเกราะที่มันแน่นหนาด้วยนะครับ ขุดไปขุดมาครับ เจอกับเพชรอีกแล้ว ซึ่งบอกเลยว่าดวงดีมากๆ ผมเนี่ยก็เลยขุดเพชรนะครับรัวๆเลย แต่ว่าผมเนี่ยก็ได้กองเดียวเดี๋ยวผมเนี่ยขุดไว้ก่อนนะครับ ก็น่าจะมีแปดก้อนแหละทุกคน เพราะว่าผมเนี่ยจะเก็บไว้ซ่อม pickaxe ด้วยนะครับ ดูจากถ้าฐานะของ pickaxe ผมดูดิ มันน้อยแล้วนะครับผมมันใกล้พังแล้วนะ และในวันที่หกสิบสองถึงหกสิบสามนะครับ ผมก็ได้ลงเอ่อนรกนะครับ เพื่อจะมาทำ netherite นะครับ สักเอ่อสักอันพอนะครับสำหรับอุปกรณ์ ซึ่งผมเนี่ยก็ว่าจะไปขุดที่ วาย ห้า เลยนะครับ เพราะว่า วาย สิบห้า เนี่ยแทบไม่เจอนะครับ มาดูกันว่าเราจะเจอหรือเปล่านะครับ แล้วก็ตายรอบที่สามของซีรีส์นะครับ ทุกคนบอกเลยว่าตายบ่อยมากทุกคน ก็เลยกลับไปเอาของนะครับ รีบเลยนะครับ เพราะว่าถ้าไม่นั้นเนี่ย ของหายแน่นอนนะครับ เหมือนฟ้าจะประทานพรนะครับ เจอ netherite แล้วทุกคน แต่ผมลืมพา pickaxe นั่นเลยครับผม แต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเราดองไว้ก่อนก็ได้นะครับ เพราะว่า มาใช้ตอนไหนก็ได้นะครับผม วันที่หกสิบสี่นะครับผมนะครับจะวางแผนไว้ว่าจะทำชั้นหนังสือนะครับ ให้มันเสร็จนะครับ หมดทุกอันพวกเราเนี่ยจะได้ enchant ของนะครับ ที่มันเนี่ยแข็งแกร่งมากขึ้นนะครับผม แต่ว่าวัตถุดิบกว่าจะหาได้ทุกคน ผมขอ spoil ไว้ก่อนเลยว่า เป็นชาติเลยทุกคนกว่าจะหาได้ครบเนี่ย เพราะว่าวัวของเราเนี่ยพอผมผสมพันธุ์ปุ๊บก็ฆ่าทิ้งเลยนะครับ ก็คือไม่เว้นเลยนะทุกคน ส่วนในบ่ายของวันที่หกสิบสี่ผมก็ได้ควบนโมนะครับ ไปที่ท่าเรือ เพราะว่าผมเนี่ยจะพักไปเล่นคอมนะครับผมสัก หลายวันเลยแหละนะครับ ก็ไม่รู้กี่วันนะครับ เดี๋ยวผมจะ มาสรุปให้อีกทีก็คือผมเนี่ย นานมากๆนะครับ ตกปลาโคตรนานเลยแต่ตอนนี้ผมต้องทำหลุมจะให้น้ำมนต์หนีก่อนนะครับ เพราะว่าเรายังไม่มีเชือกนะครับผม ผมก็เลยมาเช็คของในกระเป๋าและสิ่งที่ผมได้ ก็คือสมุด enchant แล้วก็ธนูนะครับ ซึ่งธนูผมก็ไม่รู้เหมือนกัน มันมันไม่พังอ่ะทุกคน คือถ้าใครรู้ก็บอกด้วยนะครับ ผมว่ามัน bug หรือเปล่าไม่แน่นะครับ แต่ว่าที่รู้ๆคือเราได้ของเทพมานะครับ ตอนนี้ ซึ่งเดี๋ยวผมจะสรุปของเทพนะครับที่ผมได้มาจากอันนี้ แต่คือตอนนี้ผมได้ Luck of the Sea ผมขออนุญาตกลับบ้านนะครับ ไปบวก Luck of the Sea ก่อน จะทำให้เราเนี่ยได้ของเทพมากขึ้นนะครับ และผมก็ได้ของเทพมาอีกชิ้น ผมก็เลยครับเป็นดาบเพชรซะเลยนะครับ แล้วก็บวกเป็น option ของเทพ ซึ่งบอกเลยว่าโหดมากๆ และผมเนี่ยก็ยังมีสมุด mending อีกด้วยนะครับ ซึ่งผมก็ว่าจะใส่ให้กับดาบ แต่ผมขอ spoil ไว้ตรงนี้นะครับ ว่าดาบของเราไม่ได้อยู่ครบ หนึ่งร้อย วันนะครับ และในวันที่ หกสิบแปด นะครับ ผมก็ได้มาหาอาชีพของ เอ็น พี ซี นะครับ ที่มันแลกรับไม้นะครับ เพราะว่าผมเนี่ยจะฟาร์ม Emerald นะครับ เอาไปแลกกับตัว Enchant แต่ว่าก็เกิดเรื่องนะครับที่เศร้ามากๆเลยนะครับ ก็คือตัว Enchant Silk Touch เนี่ยได้จากโลกไปแล้ว เพราะว่าซอมบี้นั่นเองนะครับผม ผมก็ไม่รู้ว่ามันตีได้ไงนะครับ แต่ว่าผมน่า น่าจะสันนิษฐานนะครับ ว่าน่าจะตีจาก เอ่อ หน้าต่างนะครับ ผมมันตีทะลุได้นะครับ แล้วผมนะครับก็ได้มาหาอาชีพให้กับ เอ็น พี ซี นะครับ ตัวใหม่ ซึ่งผมเผลอไปตีก็คือผมจะดูของมันแล้วผมก็เผลอไปตีมันนะครับ แต่ว่าผมก็ทุบวางไปเรื่อยๆนะครับ ก็ไม่ได้อะไรดีสักอย่างเลยทุกคน ผมโคตรเศร้า และผมนะครับก็ได้มาตัดไม้เคลียร์พื้นที่ บวกกับเจ้าไม้ไปฟาร์ม Emerald นะครับ กับเจ้า Villager นะครับ ที่ผมเนี่ยเพิ่งทำให้ร้านค้าให้กับมันนะครับ ผมก็ตัดยาวๆเลยนะครับสำหรับวันนี้ เพราะว่าผมต้องการ Emerald นะครับ เอาไปแลกกับตัวอื่นๆนะครับ ไว้ในอนาคตนะครับ และก็แลกกับมันอย่างเมามันเลยนะครับ ซึ่งก็ได้เวลมาเยอะมากๆ ส่วนวันที่เจ็ดสิบผมนะครับ ก็ได้มาทำเป็นหลังคา เพราะว่าผมจะทำร้านค้าให้มันเสร็จสักที ซึ่งผมเนี่ยก็จะทำชั้นเดียวพอนะครับ ส่วนร้านที่เหลือเนี่ย เราจะไปทำต่อเพื่อความใหญ่ของอาณาจักรนะครับ ผมไม่ซีเรื่องพื้นที่สักเท่าไหร่ ผมไม่เป็น ผมเป็นคนที่ไม่ประหยัดพื้นที่นะครับ ผมเนี่ยก็ได้มานั่งตกปลาสักชั่วโมงหนึ่งนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยปวดนิ้ว ผมก็เลยนะครับจ้างพี่นะครับมากดให้แทน แล้วผมเนี่ยก็ไปเล่นคอมนะครับ ผมก็แบบดูคลิปหนึ่งร้อยวันอะไรแบบนี้นะครับ ของคนอื่นๆช่องดังๆนะครับผม เพราะผมเนี่ยจะเอาแบบมาเป็นตัวอย่างนะครับว่าควรทำยังไงนะครับผม ผมก็กลับบ้านมาแบบดีใจจัด เพราะว่าผมเนี่ยได้ของเทพมาถึงห้าอย่างทุกคน แถมยังมีเบ็ดตกปลาอีก แต่เบ็ดตกปลาคงไม่สำคัญนะครับ เท่ากับสมุด enchant ที่เราเนี่ยจะทำเป็นของเทพในอนาคตนะครับ ถ้าผมตัดสินใจนะครับได้เอา silk touch ที่ผมตกปลาได้เนี่ยมาทำการตีบวกกับ pickaxe เพชรของผมเพื่อจะไปขุดเพชรนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมได้ fortune มาแล้วด้วย แต่ว่ามันเป็นแค่ fortune สองนะครับ มันยังไม่สุดพอ ผมก็เลยนะครับ จัดการก็คือลงไปด้านล่างซะเลยนะครับ เพื่อจะไปเอาเพชรขึ้นมาก่อนไม่ต้องลงไปลงมานะครับผม และในวันที่เจ็ดสิบห้านะครับ ผมก็ว่าจะทำร้านค้าให้มันเสร็จด้วยนะครับผม อ่ะขออภัยนะครับ เมื่อกี้ผมบอกเจ็ดสิบห้าใช่ไหมขอโทษนะครับ ผมบอกเจ็ดสิบสี่เอาใหม่นะครับ อันนี้เอาใหม่ วันนี้เจ็ดสิบสี่นะครับ ถึงเจ็ดสิบห้าเลยคือผมเหมารวมเลยละกัน คือวันนี้นะครับผมจะไปหา netherite นะครับ ก่อนที่ผมเนี่ยจะทำร้านค้าให้มันเสร็จนะครับผม และในวันที่เจ็ดสิบสี่ตอนเย็น เราก็ได้ netherite มาแล้ว ผมขอเต้นหน่อยละกันนะครับท่าโคตร โอ้โหท่าโคตรกวนอ้อยเลยทุกคน แล้วผมนะครับก็ได้มาทำการขุดเพชรที่ผมใช้ silk touch เนี่ย ขุดนะครับจากถ้ำมาซึ่งบอกเลยว่าใช้ fortune เนี่ยคุ้มมากๆสิบเจ็ดอัน และผมเนี่ย craft เป็นชุดเกราะเพชรเลยนะครับ ก็คุ้มอยู่นะครับผม โอเค เราในที่สุดเราก็ได้เกราะเพชร คือตอนเนี้ยเราเริ่มตั้งตัวได้แล้ว เราเริ่มโหดแล้วทุกคน ฟาร์มหินจะไปทำร้านค้าต่อ เจอเพชรซะงั้นทุกคน เฉยทุกคน แต่ว่าเพชรเยอะมาก บอกเลย บอกเลยนะครับสำหรับ seed นี้นะครับ ใครอยากให้แจกเนี่ย ก็พิมพ์คำว่าแจกบวกหนึ่งมานะครับผม แล้วผมนะครับก็ได้มาทำเอ่อป้ายนะครับของร้านเสร็จแล้ว ผมจะตั้งชื่อร้านนะครับว่า Tiger Shop ละกันนะครับ ไม่รู้จะตั้งยังไงแล้วนะครับผมก็ผมเนี่ยก็เลยนะครับจะไปหาขนแกะนะครับ สีเหลืองมาตั้งเป็นตัว T นะครับ เพื่อให้เหมาะกับคำว่า Tiger นะครับ และผมเนี่ยก็นอนนะครับ เข้าสู่วันที่เจ็ดสิบหกกันแล้วนะครับ ก็คือกว่าจะเสร็จก็วันที่เจ็ดสิบหกนะครับ ในช่วงสายวันที่เจ็ดสิบหกนะครับ ผมก็ได้มาอัปเดตนะครับ ผมทางด้านของคอกม้าให้กับน้ำมูลซึ่งบอกเลยว่ามันดูเท่ขึ้นเยอะมากๆเลยนะครับ และในช่วงเย็นของวันที่เจ็ดสิบหกผมก็ได้ skin มาแล้วนะครับ ซึ่ง skin เนี่ยก็จะเป็น skin นะครับของ Free Fire ก็จะมีหมวกเอฟหนวดขาวนะครับ ผมเสื้อออร์แกนิกนะครับเอ่อกางเกงยากุซ่าแล้วก็ตีนเปล่านะครับ ก็เหมือนใน เอฟ เอฟ นะครับผม ในวันที่ เจ็ดสิบเจ็ด ผมก็ได้มานะครับ ผมทำห้องเก็บของต่อ ซึ่งบอกเลยนะครับว่าทำนานมากๆสำหรับห้องเก็บเก็บของนะครับ กว่าผมจะทำเสร็จก็ สองร้อย วันเลยนะครับทุกคน และในวันที่ เจ็ดสิบเจ็ด ถึง เจ็ดสิบแปด วันนี้ผมนะครับ จะไปเข้าปะทะกับ Nether Fortress นะครับ ให้มันจบสิ้นไปในวันนี้นะครับทุกคน แต่ในท้ายที่สุดผมก็แข็งแกร่งพอที่จะจัดการกับศัตรูและมาถึงเราก็เจอกับ Nether Wart นะครับ ผมก็เลยโดมาสักเลยนะครับผมซึ่งผมเนี่ยเข้าไปค่อนข้างลึกมากนะครับผมจนผมเนี่ยต้องรีบกลับมาเลยนะทุกคน และผมนะครับก็กลับมาจาก Nether Fortress นะครับ แบบชิวๆแล้วทุกคนนะครับ แต่ว่าผมก็กลับมาให้นะครับทางด้านของอาหารให้กับวัวนะครับ และผมเนี่ยก็ว่าจะแลกของกับ เอ็น พี ซี ด้วยนะทุกคนเอาเวลบวกกับเอา Emerald นะครับ เอาละทุกคนผมนะครับจะมาสรุปนะครับ วันที่ แปดสิบ ถึงวันที่ เก้าสิบ นะครับ ก็คือวันสิบวันนี้เนี่ย ผมหาแต่ชั้นหนังสือทุกคนแล้ว ทุกคนกว่าวัวเนี่ย มันจะโตเนี่ยทุกคนเป็นชาติทุกคนกว่าผมจะได้เนี่ยบอกเลยว่านานนักมากและผมนะครับก็ได้มานั่งฟาร์มเวลนะครับใน Nether โดยการฟาร์มเวลนะครับจากคอร์สนะครับผมซึ่งนะครับผมเนี่ยก็หานะครับ เยอะมากๆเลย ตลอดวันที่ เก้าสิบเอ็ด ถึงวันที่ เก้าสิบสอง นะครับทุกคน และผมก็ได้มาทุบวางนะครับ เพื่อจะเอาสมุด enchant นะครับผมว่าจะหาอาชีพให้กับวิลเลจเจอร์ด้วยนะครับ ว่าให้มันเนี่ยได้ของดีๆแต่ก็ได้ซ้ำอย่างเดียวเลยทุกคนไม่รู้ทำไมเหมือนกันผมสงสัยผมต้องให้ตัวอื่นบ้างแล้วแหละครับ และในช่วงเย็นของวันที่ เก้าสิบสอง ผมนะครับ ก็ได้ทำชั้นหนังสือชั้นสุดท้ายสำเร็จแล้วทุกคน ตอนนี้เราก็ได้เวล สามสิบ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าประสิทธิภาพมันก็ยังไม่ดีนะครับผม เมื่อในวันที่ เก้าสิบสาม นะครับผมคิดว่า อืมผมจะ enchant กางเกงเพชรดีไหมผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ผมก็เลยว่า เฮ้ย enchant เอ่อ pickaxe ให้ก่อนดีกว่า ให้แก๊ก Netherite อ่ะ แล้วผมนะครับก็จะไปหา pickaxe เนเออผมจะไปหา Netherite นะครับขอโทษนะครับที่พูดผิดนะครับ และประสิทธิภาพที่มันเอาออกมาเนี่ยทำให้ผมเนี่ยถูกใจมากๆ เพราะว่ามันตรงกับที่ผมกำลังคิดอยู่เลย มันไม่ออก Silk Touch นะครับ แต่มันออกเป็น Efficiency กับ Unbreaking นะครับผม และในวันที่ เก้าสิบสี่ กับ เก้าสิบห้า นะครับ ผมก็ได้มาหา Netherite บอกเลยว่าหาเป็นนานมากๆเลยนะครับ นานมากๆจนตะคริวจะกินอยู่แล้วนะครับ ทุกคนครับ และในเหตุการณ์ต่อไปนี้ มันเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้ผมสูญเสียเพื่อนรัก นั่นก็คือดาบของผมนั่นแหละครับ และผมก็ได้ตายจากการหา netherite ในครั้งนี้ พอผมกลับมา มันก็ไม่มีดาบซะแล้ว ผมนั้นหัวร้อนมากๆ แต่ก็ยังดีที่ดาบก็แลกกับ netherite ห้าอัน ซึ่งทำให้ผมตอนนี้ก็เทพมาก ทางเราขอไว้อาลัยให้กับดาบที่เทพทำให้เราได้เนื้อวัวและชั้นหนังสือ และในช่วงบ่ายของวันที่ เก้าสิบห้า ผมเนี่ยก็ได้ลงเหมืองนะครับ แล้วก็เอา silk touch เนี่ยขุดนะครับทางด้านของเหล็กมาแล้วผมก็เผาเหล็กเพราะว่าตอนนี้เราขาดแคลนเหล็กมากๆเลยนะครับผม และในวันที่ เก้าสิบหก นะครับ ก็มีสมาชิกเข้ามานะครับ มีชื่อว่าข้าวผัด เอ็กซ์ ดี หนึ่ง สอง สาม สี่ นั่นก็คือญาติของผมเองนั่นแหละครับผม ผมเนี่ยก็เลยควบนะครับ เอ่อน้ำโมเนี่ยไปรับเลยนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับที่เห็นมาแปลกหน่อยเพราะว่าผมเนี่ยถอด texture ออกนะครับผม ไปเดี๋ยวจะไปรับเขากันนะครับ และในวันที่ เก้าสิบหก ถึง เก้าสิบแปด ผมก็สรุปทีเดียวเลยละกันนะครับ ก็คือผมเนี่ยได้มาถางดินนะครับ ให้กับญาติของผมนะครับ ก็คือเขาเนี่ยเป็น pro player อยู่แล้วเนาะ แต่เขาเนี่ยสร้างบ้านไม่เป็นครับทุกคน ผมก็เลยนะครับจะไปสร้างบ้านให้เขานะครับ ผมอยู่ ซึ่งบอกเลยว่าบ้านของเขาเนี่ยจะเล็กนะครับผม แต่ว่าผมถางถางดินซะใหญ่เลยทุกคน ยังไม่ทันได้ถึงบ้านครับ <laughs> ญาติผมก็ตายโดยซอมบี้ซะแล้วในวันที่เจ็ด เก้าสิบเจ็ดนะครับผม ผมเนี่ยก็ได้มาทำนะครับผมทางเดินนะครับ ว่าเขาเนี่ยเคยเข้ามาในอาณาจักรนะครับของเรานั่นเองนะครับผม ซึ่งผมเนี่ยก็จะสร้างบ้านให้เขาเลยนะครับณตอนนี้ ซึ่งผมเนี่ยก็จะดีไซน์แบบง่ายๆนะครับ เรียบๆ เอ๊ะในช่วงเย็นของวันที่ เก้าสิบเจ็ด ถึง เก้าสิบแปด เนี่ยนะครับผมรวบรวมทั้งสองวันนี้สร้างบ้านให้เขาจนเสร็จนะครับในช่วงบ่ายของวันที่ เก้าสิบแปด ซึ่งบอกเลยว่าเป็นอะไรที่คุ้มมากๆเลยนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยอาณาจักรเราก็เริ่มรุ่งเรืองขึ้นแล้วนะครับผม แต่ว่าผมขอ spoil ไว้นิดหนึ่งนะครับว่าใน สองร้อย วันหน้าเนี่ย อุปสรรคมันจะเยอะขึ้นมากทุกคน แต่ผมขอไม่เล่าเยอะละกันนะครับ ผมก็บอกไว้แบบนั้นแหละนะครับ ให้ทุกคนเนี่ยไปลุ้นเอาเองนะใน สองร้อย นะครับ และในวันที่ เก้าสิบเก้า ญาติของผมก็ได้ออกเกมนะครับ เพราะว่าเขาต้องกลับต่างจังหวัดแล้ว ความเหงาจึงบังเกิดขึ้นนะครับ ซึ่งก็มานึกกันนะครับผม รู้สึกคิดถึงจังเลยทุกคน ดูนั่นสิ ที่เขาทิ้งไว้ เพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่าเขาก็เป็นส่วนหนึ่งของนักรบในดินแดนกัสแห่งนี้ ผมเนี่ยก็เลยมานั่งพักใจโดยการตกปลานะครับ ผมเนี่ยก็ตกปลาวันที่ เก้าสิบเก้า จนถึงบ่ายของวันที่ หนึ่งร้อย เลยนะครับผม และในที่สุดในวันที่ หนึ่งร้อย เนี่ย เราก็ได้เกราะเพชรครบเซตแล้วทุกคน ซึ่งบอกเลยว่าสุ่ม option นะครับ จากการ enchant เนี่ยดีมากๆ และเหมาะกับสถานการณ์หลายอย่างมากๆนะครับสำหรับเกราะของผม ผมก็เหนื่อยมากแล้ว ผมก็เลยซบเตียงนุ่มๆ นอนหลับในวันที่ หนึ่งร้อย ไป